สั่งอาหารได้เลยนะ
แล้วคุยอะไรกันครับเนี่ยทำไมดูสนุกสนานหัวเราะกันเชียร์ เฮ้ย ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอาครูครับไปถีบไปเจ๊แป๊ะทำไมอ่ะ
โอ้ยไง
ไม่มีใครเห็น <laughs>
เฮียตี เฮียตี
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
แหกปากแหกคอขนาดนั้น
ก็เฮียไม่ได้ยินอ่ะโหเฮียนี่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมหอมมากหอมมาแต่ไกลเลยอ่ะ
กิ่งแก้มอ้วหรือเปล่า
โอ้เฮียได้ยินที่หนูพูดปะเนี่ยหนูบอกว่ากลิ่นหอมไม่ใช่กลิ่นเหม็น
เดี๋ยวตีดังยุบเลยพูดจาแรงนะเนี่ย
หยอกหยอกเล่นเฮียทำเมนูอะไรเนี่ยหอมมาก
ลูกค้าก็สั่งผักบุ้งไฟแดงไว้อะ
หรอ
ใช่
เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเฮียใช้
ใช่แล้วอ้วใช้นี่เลย ซอสหอยนางรมตาแม่ครัวเขาผลิตจากหอยนางรมแท้ๆเลยนะกิ่งหอมรสชาติกลมๆทำได้ทั้งเมนูผักต้มปรุงในน้ำซุปหรือหมักในเนื้อสัตว์ก็ได้
สุดยอดไปเลยไอ้เฮีย
เอ้ยมันเป็นเคล็ดลับของร้านอ้วเอง
งั้นเดี๋ยวหนูบอกให้แม่ไปซื้อใช้บ้างดีกว่าจะได้ขายดีเหมือนร้านเฮียไงขอบคุณนะคะ
อ้าวไม่เลยมาสั่งข้าวเหรอ
เฮ้อมาถามเฉย
มาชวนกูคุยแล้วก็หนีกูไป ผักบุ้งไหม้ไปแล้วมั้ง
เฮียตีขอโทษค่ะเคลียร์งานเพิ่งเสร็จ
สายอีกแล้ว
โอ้ยรีบแล้วค่ะ
รีบอะไรอ่ะรีบมันต้องไม่สายอ่ะเป็นสีมาทำงานวันแรกก็สายเลยแล้วก็อยากจะมีรายได้เพิ่ม
โอ้ ขอโทษค่ะเป็นสีเคลียร์งานกว่าจะเสร็จไงคะ
ต่อไปนี้นะถ้าลื้อสายแบบนี้นะหักหน้าที่ละ200
โอ้ แค่มาขายนี่ก็ได้300ถ้าหัก200เหลือเลยเนี่ย
ก็อย่าสาย
ค่ะค่ะ
ดูแลร้านให้อ้วนด้วย นี่ใส่ไว้ เอาผมออกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เอาใส่อย่างนี้เอามือเข้าไปเอาคอไม่ต้องใส่ ให้มึงรู้ว่าเป็นแม่ค้าก็แล้วกันรอรับลูกค้าให้ด้วยเข้าใจไหม
ค่ะ
อย่าทำหน้างงงิกทำหน้ามึงลีลีจะเอาไหมตังค์อ่ะ
เอาค่ะ
ดูแลด้วย
เฮียจ๋า เอา อ้าวครูเพ็ญศรีสวัสดีค่ะเฮีย
ไม่อยู่เห็นปะล่ะมาเห็นครูเป็นสีก็คือเห็นครูเป็นสีถ้าเห็นเฮียก็คือเฮียนี่เฮียไม่เห็นก็คือเฮียไม่อยู่แล้วเอาอะไร
หนูสั่งกับครูได้เลยใช่ไหมคะ
ได้สิก็จะสั่งกับใครล่ะเอาอะไร
งั้นหนูเอา
โอ๊ยทำไมไม่คิดมาจากบ้านเนี่ยฮะแก้มเสียเวลามากเลยนะเนี่ยแค่สั่งอาหารเอง
แต่งั้นหนูไม่เอาแล้วก็ได้ค่ะครูไม่เอาแล้วค่ะ
แก้ม
ไม่เอาแล้วค่ะ
เอ้า อะไร
อ้าวอาแก้มวันนี้ไม่กินอะไรเหรอ
ไม่กินอะไรค่ะอ้ำอึ้งมากพอถามไม่รู้จะกินอะไรก็เลยตวาดไปนิดหน่อยไปเลย
เอาไปสิ
อะไร
เฮ้ยทำงี้ได้ไงเนี่ย
อะไรคะ
แล้วไปดุลูกค้าอย่างนั้นได้ยังไง
ก็เขาคิดนาน
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดลูกค้าคือพระเจ้าเขาเอาเงินมาให้เราไม่มีเขาแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายหรือล่ะฮะ
ก็คิดนานมันไม่คิดมาจากบ้าน
อย่าทำแบบนี้อีกนะห้ามทำแบบนี้เลยต่อไปนี้เจอลูกค้าห้ามทำหน้ามึงอย่างนี้หัวเราะยิ้มหัวเราะ
หัวเราะยิ้ม
ท่องไว้ในใจเลยต่อไปนี้ลูกค้ามานะหรือต้องหัวเราะ
หัวเราะ
ใช่มันเป็นการต้อนรับลูกค้าด้วยเสียงหัวเราะเขาจะได้มีความสุข แม่ค้าร้านนี้อารมณ์ดีใจดีทำกับข้าวมาก็จะอร่อยและที่สำคัญนะหรือต้อง active ด้วยนะ
Active
ถูกเฮ้ยดีเนี่ยว่าลืมของในร้าน
ค่ะค่ะ หัวเราะ active
ถูกทำเลยนะ
ค่ะ
อะไรโดนหักตังค์นะ
โอ้ยหิวข้าวจังเลย โอ้ย เฮียตี <laughs> แป๊บนึงนะครับครูเพ็ญศรี ครูเพ็ญศรีมาเฝ้าร้านแทนเฮียตีแล้วครับ
มารับจ้างเฮียตีสั่ง
คำอะไรอะครู
อาหารได้เลยคำต้อนรับ
คำต้อนรับ ไหวปะเนี่ยครูเพ็ญศรี
ไหวสิคำต้อนรับ
แปน
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสั่งอาหารได้เลยนะ
แล้วคุยอะไรกันครับเนี่ยทำไมดูสนุกสนานหัวเราะกันเชียร์
ต้อนรับ
เฮ้ย ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอาครูครับไปถีบไปเจ๊แปนทำไมอะ
เอ้ยไงก็เฮียตีสั่งไว้
สั่งอะไร
ก็เฮียตีสั่งบอกว่าให้หัวเราะต้อนรับแขกลูกค้ามาก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะแล้วก็ active
Active
ถีบ
ใช่
จะบ้าเหรอครับคุณเป็นสีครับ
active ยังไงอะครู
ก็ครูก็ act เลย act ถีบได้ไงถีบได้ไงถีบได้ไง
มันไม่ใช่อย่างนี้หรือเปล่าครูเป็นสี
จะบ้าเหรอครับคุณเป็นสี
อ้าวก็เฮียตีสั่งแบบนี้
active นั่นมันคือการกระตือรือร้นครับในการทำงาน คือ active อะไม่ใช่ act แล้วก็ถีบไม่ใช่
มันคนละอย่างครับครู
active คือแบบเฮ้ยมันต้องขยัน
นี่กระตือรือร้นนี่ active
เฮ้ยทำยังไง
นี่คือคนผีบ้า
ครูผีบ้าคน
เนี่ยพวกผีบ้า
หัวเราะไม่ใช่หัวเราะผิดผีบ้าแบบนี้
เนี่ยต้อนรับ
ไม่ใช่หัวเราะต้อนรับคือเป็นคนอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้าครับครูเพ็ญศรี
นี่ไง เอางี้ละกันเธอสองคนอย่ามาสอนครูเด็กเมื่อวานซืนเพิ่งเกิด
เอา
เฮียตีฝากครูมาแบบนี้เธอไม่รู้เรื่องหรอกอย่าทำเป็นรู้ดีเลย
เฮ้ยนิกกี้ปล่อยเขาเลยไปหาที่อื่นแดกดีกว่า
ไป บ้าไปแล้วเหรอครู
กลับมา
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า